ผมมาเลย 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 ผมมาเลย
โอ้ย
แม่งโคตรเดือดเลย แค่นี้แหละ กูต้องให้มึงกินน้ำก่อนเดี๋ยวกูน้ำให้
คุยกันไปก่อน โอ้ย
ยุ่นหายอ่ะ
มาแล้วครับ เข้ามาเลยมาหลานเข้ามาเข้ามาเข้ามาล้อมวงกันเอาหลานเอ้ย
เนี่ย เฮ้ยมาแล้วเว้ย
โอ้เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไม่ใช่ทางไป
โอเค
อ๋อเมื่อกี้ที่ผมแซวพี่ยุ่นว่าไอ้นับ200คืออะไรผมเพิ่งรู้ว่าเพลงนี้ tempo 200
200
โอ้โห
ให้พี่ใหญ่นะพักก่อนมาคุยกัน
ป้อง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 ถึงปะถึงปะถึงปะถึงไอ้ที่มันเหนื่อยจะจัดผมว่ามันเหนื่อยไอ้นี่ด้วยพี่ใหญ่เป็นคนตี
ใช่
ผมชอบพี่ใหญ่อยู่อันหนึ่งพี่เวลาพี่ใหญ่ไม่ว่าจะเล่นอะไรก็แล้วแต่ในครั้งนี้ไอ้เท้าซ้ายนี่ย่ำอยู่ตลอด
สำคัญนะ
สำคัญมากแล้วมันย่ำอยู่ตลอดนะคุณคิดดูเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเพลงไอ้นี่ยังเปลี่ยนไปเรื่อยฮะคือมันก็ใช้หมดแหละแต่นี่มันก็ฉับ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 ถึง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 
จับเนี่ยต้องฝากบอกน้องๆเลยนะไอ้ขาซ้ายเนี่ยผมไปเป็นกรรมการเยอะมากเลย
ห้ามมวยเหรอ ยังไงมึงยังไง
ผมมีความรู้ทางด้านนั้นน่ะ
มึงจะไปยังไงมึงเอามึงไปเลยเอา
ผมมีความรู้ทางด้านนั้น
อ๋อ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 
มันรอดจากลุมพินีมาวันนั้นบุญแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไปเป็นกรรมการดนตรีประกวดดนตรี
อ๋อโอเค แหม
ผมก็จะบอกน้องๆมือกลองที่แบบขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้เหยียบ hi-hat เงี้ยผมก็จะบอกมันสำคัญนะคือถ้าเราเหยียบได้แล้วเราส่งได้ลื่นปุ๊บ
อืม
มันจะ ใช่มันจะลื่น
มันจะ จริงๆแล้ว hi-hat เนี่ยเป็นเสียงที่ ทุกคนในวงได้ยินเยอะที่สุดด้วยซ้ำนะ
ใช่
เป็นหัวใจของการให้จังหวะทุกคนต้องฟังมันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เหมือนดนตรีไทยก็ต้องชิง
ก็เหมือนกัน ยังไงก็ตอนนี้ขอขอบคุณ 3,300 คนที่เข้ามาชมพวกเราครับเย้
โอ
มากกว่าที่แล้วขอบ้คุณมากครับ
ขอบคุณครับเอ้า
ขอบคุณครับ
กราบน้องๆเพื่อนๆที่รออะไร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ยังไม่เลิกนะ
ยัง
แม่ดีงามจริงๆครับคราวที่แล้ว 2,000 กว่าคราวนี้ 3,000 กว่าเดี๋ยวมึงดูตอนยุ่นตีกูว่าเหลือ 2,500 ไอ้เหี้ย
ไอ้กูกลัวเหลือ1,000 เดียว น่ะไม่700ก็บุญแล้ว ยังไงต่อนะ
ออกไปเสร็จงานที่มึงไปต่อยกันสักยกดีไหมเนี่ย
ไม่ใช่
เพราะอะไรป่ะ ก่อนหน้าจะไลฟ์มันก็ทะเลาะกันอย่างนี้แหละ
มัน
มันเป็นยังไงมันแบบ
ไม่เป็น ถ้ามึงดูมันกวนตีนกูปะล่ะ
ไม่ชอบหน้ากันเหรอ
แล้วเล่น
แล้วอีกอันหนึ่งไอ้เพลงเมื่อกี้
เข้าเรื่อง
ถึงตะถึงตะถึงคือถ้าเกิดว่าตีธรรมดาเนี่ยนะสมมติถึงตะถึงตะถึงถึงตะถึงก็ได้นะแต่ของพี่ใหญ่มันมีถึงตะถึงแก้งแก้งถึงแก้งแก้งแถแก้งแก้ง
จริง
ใช่ใช่ใช่
แถอยู่ตลอดเวลาเลย
กูยังยกแขนไม่ขึ้นเลยตอนเนี้ย
อ๋อเหรอเมื่อกี้ก็ดันไปห้องน้ำไม่ได้เห็นเลยไปสักรอบดิ
พอแล้วกูว่าได้รอบเดียว
ไม่ไหว
ถึงปะถึงกิ้งกิ้งถึงปะถึงกิ้งกิ้ง
มันแค่เร็ว
นี่เก่งนะเวลาท่องใช้ปากเราท่องเนี่ย
มือกองรินมันต้องรัว
ปังกิ้งกิ้ง
มือกองรินมันต้องรัวไม่งั้นมันท่องไม่ทันใช่ไหมใหญ่
เรือก็เดียวเรือก็เรือ
กูกระดกลิ้นไม่ได้นะ จริงรอเรือเนี่ยกูตกไม่ได้จริง
ไม่เป็นไรหรอก
ผ่านไปเถอะผ่านไปเอาคนนอกเรื่องแล้ว
กระดกไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้ลิ้น
ก็ท่องเป็นแบบท่องใช้ปากท่องเอาไม่ต้อง
ต้องอย่างอื่นเอา
อ๋อ
ใช้ลิ้นท่องอ้าว
โอ้รอเรืออย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยกูเหนื่อยแป๊บนึง
เอาพักไปสคริปต์ไปถึงไหนครับไปไหนต่อ
ดูสคริปต์นะครับ ใหญ่โชว์เข้ามาเลยปุ๊บเล่าถึงความน่าสนใจ
มึง ไม่ต้องอ่านให้เขาฟังมึงอ่านเอง
ของการขายเพลงในอัลบั้ม ซึ่งทำให้อะไร
โอเค
เนี่ยมึงจะได้ไปต่อถูกอ้าว
คือช่วยกูมั่งไหมเนี่ย
นี่ไงช่วยมึงอ่านมึงให้ฟังเลยเนี่ยเล่าถึงความน่าสนใจของการขายเพลงเป็นอัลบั้ม
ช่วยแล้วจะแพ้โอเค โอเค นี่แหละเพราะว่า ธีมของเราต้องเกี่ยวกับดนตรีเกี่ยวกับเพลงเยอะครั้งที่แล้วเขาจะว่าเราไร้สาระเยอะไง
กูว่าครั้งนี้ก็พอกันอะ
สมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้ สมัยก่อนมันจะเป็นเพลงเขาเรียกว่าเพลง
ในหนึ่งอัลบั้ม
ภาพวงเพลงภาพวงก่อนหนึ่งเพลง่
ใช
ในอัลบั้มมี10เพลงเพลงภาพวงก่อนหนึ่งเพลง
ใช่ เปิดหัวนะเปิดหัวมา
เปิดหัวแวบแวบแวบแผ่มาป๊าบก็ตีหัวเข้าบ้านเพลงช้าหน่อย
คำว่าภาพวงแปลว่าอะไรแปลว่าสมมติแบ็คเฮดชุดนี้ พี่ปู ย้อมจากที่เคยผมดำย้อมทองทั้งนั้น พี่เอกตัดผมสั้นพี่ยุ่นอาจจะไว้ผมยาวเป็นผมเปียผมอะไร
ก็คือเพลงที่แบบ
ก็เราจะได้เห็นภาพลักษณ์ของวง
เปิดตัวภาพลักษณ์ของวงในอัลบั้มนั้น
บวกกับดนตรีซึ่งก็ต้องเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าอะไร
ก็เพลงเข้ามาเลยนี่ก็คือหนึ่งในเพลง
เปิดตัวใช่ยกตัวอย่างเช่นอย่างของแบล็คเฮดก็ ยิ่งโตยิ่งสวยก็จะใช่นะ
ใช่ใช่ใช่
ชุดนั้นอ่ะ แบบเฮ้ยแบล็คเฮดมาแล้วปุ่มตึงปะตึงตึงปะ นั่นแหละ แล้วต่อได้เพลงอะไรพอเปิดตัวเสร็จแล้ว
ก็ต้องมีเพลงเขาเรียกตีหัวเข้าบ้าน
จะต้องเป็นช้าหรือเร็วหรือว่าแล้วแต่
จริงๆมันแล้วแต่นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงช้า เพลงช้า
พอตีหัวเข้าบ้านเสร็จแล้วพอมาเริ่มมาเขาเรียกว่าพอกระแสได้ขึ้นชาร์ตแล้ว
ก็เลย ครับ
เพลงตาม
เพลงตามเขาเรียกเพลงตาม
อ๋อแล้วก็ขนของออกจากบ้านเขา
ตัดออกมาเจ๊งยัง
ไม่ใช่ไอ้เนี่ยขโมยไอ้เหี้ย
อ่ะก็จะต้องมีเพลงตาม
อย่างของโลโซสมมติยกตัวอย่างโลโซนะเมื่อกี้มาพูดละ
อันนี้เพลงตีหัวเข้าบ้าน
สมมติเอาย้อนไปสักชุดเอาชุดชื่อชุด Entertainment แล้วกัน ชุดเพลงเปิดตัวผมก็เป็น ชื่อเพลงอยากเห็นหน้าคุณ ดนตรีจะเข้มข้นหน่อยโหดๆออกกันหน่อย พอเสร็จเพลงนั้นเสร็จปั๊บ ต้องเป็นเพลง ช้าละเพราะเราจะเอาอันดับหนึ่งหมายถึงว่าจะให้มันขึ้นช้า
เข้าใจเข้าใจ
อะไรก็ยอมมาเลย
โอ้โหแล้วแม่งโดนเลยนั้นอ่ะ
พออะไรก็ยอมเสร็จ
เอ้ยอย่าบอกนะมึงจะเล่นอ่ะ
เล่นเลยที่มันขึ้นอย่างนี้นะพี่
แล้ว
นี่เดี๋ยวก่อนถ้ามึงเล่นอย่างนี้กูไม่กล้าหยิบนะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
ขออีกที อย่าโกหกฉัน เฮ้ย โอ้
แจ๊ดเลย
นี่ถ้ามึงไปขออย่างนี้ต้องมีให้กันบ้างล่ะ แต่กูพูดให้ในนี้ไม่ได้ครับ
ให้ ให้ อ๋อเป็นคนญี่ปุ่นนะเราอ่ะ
ครับผมต้องมีให้กล้วยกันบ้างล่ะครับยุ่นถ้ามึงเล่นคอร์ดอย่างเงี้ยครับ
โอ้สุดยอด
สมัยนั้นเป็นเทปมันจะยืด
ใช่มัน
มันแกะมาเฮ้ยมันขอบมันเปลี่ยนงี้วะ
กูไปแค่
มึงเล่นผิด
อ๋อโอเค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 
เขาเรียกมึงเล่นผิดครับ
โอ้
แหมผมนึกว่าเทปยืด
มาถ้าดีเลยกูกำลังจะใส่เลย
พอกลับมาที่เพลงอะไรก็ยอมถือว่าตีหัวสำเร็จเลยนะ
แล้วเพลงตามมาทีนี้มันจะเขาก็จะต้องดูแล้วมันจะตามด้วยเพลงอะไร
ตอนนั้นเพลงอะไร
สมซานครับ
โอ้โหจริงๆมันยิ่งกว่าตามอีก
ใช่
สมซานทรมาน
มานานเหลือโอ้โห
ผมว่าตอนนั้นใครมันก็ต้องเล่นมุกนี้นะ
ใช่ตลกเล่นมุกนี้ก่อน
ประจำ
เพราะว่าตลกเขาจะต้องก่อนจะขึ้นสมซาน
ฟันหักไปกี่คนแล้วตลกพวกนั้น
แบบ <laughs> ก็ใครต้องขึ้นแบบว่า เอ้ยเพลงโลโซกำลังดังๆเลยสมซานสมซานมาละสมมติว่า นะเป็ดเชิญยิ้มแล้วกัน มาเลยผมร้องได้ผมชอบไปนี้
สม
ซานทรมานมานานเหลือ
พอแล้วพอแล้ว
เหลือ
ทำไมเป็นกูอ่ะ
มึงเงียบไงมึงไม่ช่วยทำมาหากินไง
ก็กูนั่งฟังมุกกูจะตบอันนี้อ่ะ
กูตีอายุนมันก็ไม่ขำไง
คนอื่นเหนื่อย
ไม่กูถ้ากูตีอายุนแม่งไม่ขำ
โอเค
ตีมึง
บ้าบอไอ้ยอดแม่งตกว่ะ
เออว่ะ300อ่ะ
ยัง3,000
เอ้ยไม่ใช่หายไป300ไงไม่เป็นไร
ไม่มันต้องคุยกัน
3,000นี่ถือว่าโอเค
โอเค
ใช่ใช่อย่าง Silly Fools ก็มีตอนนั้นมีกันทุกคน
Silly Fools โอ้เขาเยอะแยะ
ยังไม่เยอะ
มันมีนะ
แคนดี้แมนมีเพลงเดียวเลยปล่อยเพลงเดียวเลยอย่าบอกว่ารักเพลงแรกเลยแล้วเพลงอื่นไม่มีตามด้วย
มีจริงๆแคนดี้แมนเขาต้องไหม้ก่อน
ทุเล่คนละชุด ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเชื่อหรอก
ฝัน
เขาเปิดแล้วอย่าบอกว่ารักไม่มันอยู่มิ้น
ฝัน
มันคนละ
แม่งมึงมาเต็มมึงมาแรงมากแล้วมึงเหมือนถูกอ่ะมึงมั่นใจอ่ะ
และเสียงดังด้วยแล้วการบ้านก็ไม่ทำตีกลองเลยปะ ตีกลองเลยดีกว่า
อย่างเงี้ยน่าโดนอย่างเงี้ยน่าโดนแบบเมื่อกี้
ผมเข้าไปตีกลองเลยดีกว่า
อ๋อตาคุณแล้วเหรอ
ทีนี้
ต้องพูดถึงตาเพลงคุณก่อนดิ
ทีนี้ อาทิตย์เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเราเหมือนกันหมดคือมีเพลงนำเพลงตาอะไรก็ว่าตาม เปิดหัวเพลง
ตีหัวเข้าบ้าน
เพลงตาม
แล้วเพลงตาม
ซึ่งแบล็คเฮดก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็จริงๆแบล็คเฮดนี่คือ เจ้าพ่อเพลงบัลลาดร็อกบัลลาด
เพลงช้าเขาโดน
เขาโดนทุกเพลง
ผมชอบตอนนั้นมี
ล็อกเพลงช้า
ยืนยัน นี่ชุดแรกป่ะ
ใช่ยืนยัน
ถ้านอนยันแย่เลยนะ
ถือว่าทำการบ้านเนี่ยทำไมนอนยันมันทำไม
มันรู้จักเพลงเดียวแหละกูว่า
ทำยากนะถ้ายืนยันง่ายกว่าเงี้ยถ้านอนยันทำยาก
มันก็แล้วแต่ท่าละมั้ง บางท่ามันก็ยืนยันยากนะคุณ
เดี๋ยวผมย้อนมาเมื่อกี้แป๊บหนึ่ง อัลบั้มที่คุณบอก Entertainment ขายได้กี่ตลับ
2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่าตลับ
ใช่ครับ
แล้วยืนยันอัลบั้มแรกขายได้เท่าไหร่
7-8 แสนแหละ7-8 แสน
7-8 แสนใช่ป่ะ Silly Fools อันแรกตอนนั้นน่ะไอชุดที่ผมไปอยู่แคนดี้แมนนั้นได้ประมาณ 2-3 แสนเองแค่นั้นแหละแค่นี้จะเล่าให้ฟังแค่นี้
แต่มันก็เป็นประวัติศาสตร์ไงแล้วมันก็
ประวัติศาสตร์เลยนะคือทุกวันนี้เขายังมีแบบว่าอะไรวะอัลบั้มที่ขายดีของแกรมมี่ใน10อัลบั้มเลยโลโซเขายังเป็น
โอ้นี่เขาติดอยู่แล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณ
ก็ขโมยเลยไง
ขโมย
มึงจะตียัง
ตีเหอะ
เจ้าพ่อเพลงบัลลาดแล้วก็มีเพลงที่ต่อก็ชอบเราก็ชอบนะ
ใช่
อยู่ในชุดอะไรเพลงเนี้ย
เพลงนี้ก็เพียวนี่แหละชุดที่มียิ่งโตยิ่งสวยนี่แหละ
ชื่อเพลง
อยู่ไปไม่มีเธอ
อยู่ไปไม่มีเธอแล้วก็มีลูกคือเป็นเพลงที่จริงๆมันก็เหมือนเพลง มาลาดทั่วไปแต่มันจะมีการใส่ลูกกลองซึ่งแบบเท่ๆเหมือนเพลงโซลเพลงอะไรในตอนหลังซึ่งรวมโดยรวมแล้วคือลงตัวมากแล้วก็ผมอยากฟังสดๆจากพี่ยุ่น
โอเค
ครับ
มา